อ่าเนี่ยนะครับเอาสวัสดีครับคุณมดครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาให้พาให้ดูซะ เอ่อลักษณะนี้ก็คือมะขามบิด
ครับผม
เป็นที่นิยมมากทั่วประเทศเลยบิดมะขามกัน
ใช่ครับอาจารย์
แล้วมาแข่งกันดีกว่า
มาแข่งกันที่ความสวยงามครับทีนี้
ความสวยงามใครจะบิดใครจะพลิ้ว
<laughs>
นะฮะแล้วมาสร้างมาเสียบ ไม่ยากเลยผมเสียบติด ติดบ้างไม่ติดบ้าง
ครับ
ค่อยๆเรียนรู้ไป
ครับผม
นะครับก็ลักษณะนี้ใช่ไหมคุณมดขึ้นมาเสียบตรงนี้ทีเดียว
ใช่เสียบตรงนี้ที่เดียวเลยครับ
โอเคเลยเพราะฉะนั้นผมบอกงี้แล้วกัน ผมได้ไอเดียคุณมด สมมติว่าต้นนี้ขึ้นมาเสียบกิ่งเดียวไม่ไม่ไม่ต้องเสียบสองกิ่งสามกิ่ง
ครับผม
ไม่ต้องรีบขนาดนั้น
ใช่
ค่อยๆใจเย็น เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยผมว่ามันโอนะคุณมดนะ
ครับ
เนี่ยพอสร้างขึ้นมาสร้างกิ่งหนึ่งกิ่งสองอ่ะแล้วก็ช่อเล็กๆใช่ไหม
ครับ
แล้วโชว์ความบิดพลิ้วอย่างเงี้ยถูกไหมครับ
สิ่งสำคัญของไม้เสียบอีกอย่างนะอาจารย์การมาการมาเสียบข้างบนเนี้ย
อ่าฮะ
ทำยังไงไม่ให้มันบวมอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเลยใช่
อ่า อ่า เพราะนั้นถ้ามันบวมก็ทำไงก็ต้อง
เนี่ยทุกที่รอยเสียบตรงนี้ยังไงมันก็ต้องบวมเบ้อเร่อแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะนั้นก็ต้องลองผิดลองถูกว่า
ใช่ใช่ใช่
มันบอกไปมันก็ โจทย์อันเดิมแต่มันไม่เหมือนเดิมแบบผลลัพธ์อ่ะ
ใช่ใช่
เราก็ว่าจะไม่บวมแล้วแต่มันก็บวมจนได้บางที
ครับผม
นะเพราะนั้นวิธีการของผมก็คือ ปังให้ต่ำ เสียบตั้งแต่เล็กๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
ครับ
ใช้วิธีกระทาบนะครับผมบอกเลยนะสมมติว่าทาบกิ่งเล็กๆอย่างนี้มาคุณมดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
ทาบเราหาถุงเล็กๆไปแล้วก็ทาบลงมาแล้วเอามาเสียบในตำแหน่งเนี่ยมาทาบในตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยครับ
ครับ
ติดหมดครับนะ อย่างเงี้ยอันนี้ติดไปแล้วนะ ด้านนี้มันเป็นกิ่งที่แยกออกมามาทาบใหม่
อันนี้เป็นซับหลังเดี๋ยวต้องมาแก้ใหม่ครับไม่ติด
เอาตรงนี้คุณมดเนี่ย
ครับเดี๋ยวให้มันเลี้ยงไว้ก่อนครับ
เลี้ยงไว้เรามาทาบตรงนี้นะฮะแล้วก็ดึงขึ้นของผมชอบอย่างหนึ่งของเวียดนามเขาบิดนะฮะ แล้วเขาลงให้ต่ำอย่างเงี้ยแล้วเขาบิดขึ้น
ครับ
พอเก่าแก่มามันมันจะทำให้เก่าแก่มันสวยนะครับนี่เหมือนกันนะนี่รอนะรอนะ
ครับ ครับ
อันนี้รอนะฮะเหลือกิ่งเหลือสองกิ่งเท่านั้นเอง
เหลือซับหลังกิ่งหนึ่งแล้วก็กิ่งสองก็ครบแล้วครับต้นนี้
เออต้นนี้รอก่อนรอก่อนรอก่อน เหลือกิ่งสอง ถ้ามันมันเสียบไม่ติดก็ขายถูกๆกันแล้วกันนะฮะ เนี่ยขายถูกก็ก็คุณมดหมดหมดแล้วหมดฝีมือแล้วครับ <laughs> สองผมจะเอาไปเสียบเอง <laughs> นะผมเสียบติดนะโอเคอันนี้ปังแล้วรอปัง
รอตัดแล้วครับเนี่ยผมว่าเร็วๆนี้เลยอะครับ
เฮ้ยต้นนี้ไม่เล่นนี่เล่นนี่ยังสวยเลย
ใช่ตัดนี่ทิ้งแล้วเล่นแค่สองกิ่งใช่ไหมอาจารย์
เออ
ให้เป็นต้นเอี้ยวไปเลยอ่ะ
แล้วผ่านไปสักสิบปียี่สิบปีอะไรจะเกิดขึ้นเออ มันเก่ามันแก่เนี่ย
ตัดนี่ทิ้งเลยครับ เล่นนี่เป็นหนึ่งเลี้ยงนี่ต้นขึ้นมาเป็นสองมานี่ตีกลับเนี่ยสวยเลยนะอาจารย์
สวยเลย
ใช่ครับ
อ่าผมแนะนำนะที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเสียบกิ่งเดียวมันติดกิ่งเดียวไม่เป็นไรเอี้ยวอย่างนี้เลย มีอยู่ต้นหนึ่งที่ผมคุณมดบอกเฮ้ยไม่ต้องเอาแล้วเอี้ยวเลยพอเอี้ยวแล้วสวยครับ
ครับ
เนี่ยพอเอี้ยวแล้วสวยเนี่ยกิ่งปังเนี่ยปังเนี่ยอ่ากิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามสี่ห้าไม่ต้องเสียบอีกแล้ว
ครับ
ใจเย็นๆเผลอแป๊บเดียวโต เชื่อเถอะไม้อย่างเงี้ยดูสิเนี่ยดูความโตของเขาสิใครมะขามใบแคระจริงๆผมเรียกว่ามะขามใบหนูดีกว่า
ครับ
ต้นมันไม่ได้แคระครับ เลี้ยงง่ายใช่
โตเร็วครับ
เนี่ยโตเร็วมากเลยครับไม้ชนิดนี้ใครจะเอาไปทำพันธุ์มาสั่งมาครับตอนนี้ก็ พอมีอยู่พอมีแบ่งปัน
สั่งที่อาจารย์เลยนะครับที่ผมนี่ไม่ไม่ไม่ได้ทำไว้เลยครับ
เออมาสั่งมา ของคุณมดเนี่ยตอนนี้ก็จะไม่เอาแล้วฮะเสียบไม่ติด <laughs> เสียบไม่ติดเดี๋ยวผมไปเสียบ ผมเสียบแบบมั่วๆนะผมดูคุณมดแล้วผมกลับไปเสียบ เสียบไปมั่วๆเออมันติดว่าไอ้ตั้งใจเนี่ยไม่ติดนะเอาละครับก็ให้ทุกท่านสร้างแรงบันดาลใจไปด้วยกันสำหรับมะขามใบแคะ
ครับ ครับผม
นะขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมดครับ นะเราก็โม้โม้ให้ทุกท่านได้ดูโหนี่มันทำได้ไงเนี่ยคุณมดทำได้ไงเนี่ยเท่ากันหมดเลย
เลียวไปเลยครับ
เออเรียวไปเลย อันนี้เรียวมาเลยนะครับเนี่ย ปกติของผมบวมมาผมก็ใช้มันลงมานี่ เอาเอามีดฝานออกครับมีดฝานออก คืออย่างนี้นะผมผมเรียนท่านอย่างนี้เลย ไม้ที่แผลไม่ปิด ไม้ที่บวมให้ท่านเฉือนแล้วทำให้เป็นเป็นแผลเหมือนญี่ปุ่นทำนะครับ ขบเนี่ยขบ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 ออกนะครับขบขบขบเอาเอาท้องเรืออ่าเอาเอาปากนกแก้วขบ หรือดึงซากเลย
สิวซ้ออะไรครับอาจารย์
อ่าเสียวซ้อก็ได้นะอย่างเงี้ยเขาซ้อไปหมดเลยครับผมเห็นญี่ปุ่นทำแล้วมันแหมมันน่าทำ
แต่มันต้องใช้เวลาแล้วตอนซ้อเนี่ยครับต้องซ้อแบบมั่วๆเลยนะครับถ้าเราไปตั้งใจให้มันเป๊ะๆเนี่ยมันจบมาแล้วมันไม่ค่อยสวยอะ
อ่าใช้เวลา ครับ ไม่สวยไม่สวย
ต้องมั่วๆเลย
เออเหมือนมันมันขึ้นเองก็สวยเห็นไหมต้นนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่